ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกัน
เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่องไม่ได้เก่งทุกเรื่องไม่ได้ฉลาดที่สุด นะเหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกันแล้วนายกรัฐมนตรีท่านอื่นๆหรืออดีตนายกบางท่านที่ไปมาผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันมองด้วยสายตาสองข้างหูสองหู นะ มันก็จะได้เห็นอะไรที่มันดีๆบ้างอะนะ สรุปแล้วทั้งหมดที่ท่านพูดมาทั้งหมดไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด นะและไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมก็จำเป็นต้องพูดตรงนี้เพราะท่านท่านพูดมาว่าผม ว่าทำอะไรไม่สำเร็จทักเรื่อง นะผมก็จำเป็นต้องชี้แจงนะครับก็ขอให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะ ถ้าแรงมาผมก็พยายามจะแรงน้อยกว่าท่านหน่อย เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องการให้ผมโมโห นะ ให้เกียรติกัน ให้เกียรติให้เกียรติเขาดูด้วยคำพูด ถ้าอยากได้รับเกียรติจากคนอื่น ก็ต้องรู้จัก ให้เกียรติคนอื่นเขามันถึงจะได้เกียรติตัวเองถึงจะได้ นะถ้าว่า โจมตีเป็นลักษณะที่การให้ร้ายการพูดจาส่อเสียดการพูดจาที่ ดูแล้วมันไม่ไม่ใช่สุภาพบุรุษอ่ะผมไม่อยากฟังในสภานี้ นะครับแต่ผมให้เกียรติสภาให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านสมาชิกทุกคนนะครับกลไกในสมชทั้งหมดที่ตั้งมาไม่ว่าเป็นสบค ไม่ว่าจะเป็น อะไรครั้งหลังสุดที่ตั้งมาเนี่ย ก็มีรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีอยู่ที่นั่นทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง คุณบริหารไม่เป็นเองแหละ คุณไม่ใช้เพราะคุณไม่ไว้ใจทหารเขา ทุกวันอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีทหารมีตำรวจเขาดูแลท่านจะนั่งอยู่นี้ได้ไหมท่านจะนั่งแบบนี้ได้ไหมขอโทษ นะ เศรษฐกิจพังยับเยิน จนทั้งแผ่นดินข้าวของแพงท่านก็รู้สาเหตุมาจากอะไร ถ้าท่านเอางี้มาพูด ผมก็ถามว่าแล้วท่านจะแก้ยังไง ท่านลองเสนอมาทีครับ ท่านจะช่วยกันตรงไหนวันนี้ผมช่วยไปถึงต้นทางกลางทางปลายทาง มีการแก้ไขปัญหาความยากจนมีการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนหนี้ครูหนี้กยศท่านเคยทำไหม อดีตเคยทำไหมผมถามหน่อยเถอะ โครงการพวกนี้